สวัสดีนะครับปอนอันนี้พูด คุยพูดถึงการบ้านที่ ค้างไว้เนาะที่ปอนถามมา ข้อแรกคืออ่า half step อ่า below กับ half step above เนี่ย ปอนทำกับหนังสือเอ่อทำกับตามแบบฝึกหัดที่ถ่ายรูปที่ครูถ่ายรูปไปให้เลยแล้วกัน แล้วเดี๋ยวค่อยมานั่งคุยกันในคลาสว่า มัน มันเกิดขึ้นจากอะไร คราวนี้ ที่ง่ายที่สุดคือ ย้อนถึงเรื่องการการสร้าง bassline ไม่รู้อ่ายกตัวอย่างบอสอ่าเป็นเอาอันที่เป็น bassline ที่ครูเคยสอน ครั้งแรกนะครับที่อยู่ในบลูส์เป็น นี่ใช่ไหมครับปอน อันนี้คือสมมุติอยู่ในคีย์ C ปอนทำในคีย์ไหนก็ได้ แต่ว่าให้เป็น progression หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง ห้า ก็จะเป็นสิบสองบาร์พอดี คราวนี้ ง่ายที่สุดอันแรกอาจจะเริ่มจากการ ใช้จังหวะที่สี่ของแต่ละหนึ่งของแต่ละหนึ่งห้องของแต่ละห้องเนี่ยให้เป็น chromatic เช่น ช้าๆนะครับ ก็จะเข้าหา F แล้ว เมื่อกี้มีผิดด้วยโทษทีขออีกทีนะกูจะ พูดตรงที่เป็น chromatic หนึ่ง chromatic chromatic เข้าหาหนึ่งบาร์ที่สามแล้ว chromatic chromatic เข้าหาเข้าหาคอร์ดห้า chromatic chromatic ไล่สเกล อันนี้คือแบบหนึ่ง คือแบบที่สองอันที่คนนี้คือแบบที่สองคือที่บอกว่า ใช้ arpeggio ก็ถ้าเกิดใช้เป็น arpeggio มาดูกันใน progression ถ้าเป็น arpeggio เป็นยังไง หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด กระโดดไปเลย บาร์ที่สอง บาร์ที่สี่ เข้าคอร์ดห้า บาร์ที่สองพอดี อันนี้ก็คือแทนที่คือเอาสร้าง bass line พื้นฐานจากหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด คราวนี้ ใส่ chromatic เข้าไปหนึ่ง สาม ห้าไม่ต้องลงตัวเจ็ดเข้า chromatic chromatic บาร์ที่สี่ chromatic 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 ตรงบาร์ที่เก้า เอาเลย มา อันนี้ ผมว่าครูว่าครูว่าปอนอาจจะเริ่ม get แล้ว ถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าสงสัยอะไรโทรกลับมานะ แล้วก็ อันสุดท้าย ก็คือเอา arpeggio กับ สเกลมาผนวกกันก็คือในตรงที่เป็น arpeggio เนี่ย ให้ใช้ในกรณีที่คอร์ดเป็นหนึ่งคอร์ดต่อหนึ่งบาร์ แล้วในกรณีที่ หนึ่งคอร์ดอยู่ในสองบาร์เนี่ยอย่างเช่นกรณีบาร์ที่ นึกก่อน สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเนี่ย ให้ใช้เป็นสเกล แต่สเกลนั้นต้องอยู่ใน Mixolydian ก็คือ major ที่เป็น flat seven ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ หนึ่ง arpeggio อ่าแต่ก่อนเราเราเรายังไม่มี chromatic ก่อนเนาะ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ดอันนี้เป็นหนึ่งบาร์ใช้ arpeggio แล้วก็หนึ่ง สาม ห้า บาร์ที่สอง อันนี้บาร์ที่สามสี่มันเป็นสองบาร์ติดก็อาจจะเล่น คราวนี้ F บาร์ที่หนึ่งสี่ บาร์ที่ห้าหก เจ็ดแปด turn around บาร์ที่ เก้า เป็นกลับมาเป็น arpeggio สิบ บาร์ที่สิบเอ็ด อ่ะอ่าสิบสอง พอต่อเนื่องไปอย่างนี้ อ่าแล้วทีนี้เอาใหม่หนึ่ง ข้อที่สอง สาม เจ็ดแปด เก้า ก็แก๊กก็แก๊ก คิดสอนไปพูดไป คราวนี้พอใส่ chromatic ขึ้นมาก็จะเป็น feel นี้ one two three four อ่ะคือว่า one two three four แต่คล้ายๆแบบนี้ แต่มันก็ ไม่มีอะไร ถูกผิดร้อยเปอร์เซ็นต์นะทีนี้ก็คือต้องลองทำมาเลยแล้วก็ มามามาอธิบายสิ่งที่ตัวเองทำแต่คุณจะลองเล่นกับ อ้าวแท็บเล็ตคุณอยู่ไหนวะ แท็บเล็ตไม่มี โอเค เอาอยู่นี่จะละเดี๋ยวคุณจะลองเล่นกับกับคอร์ดนะครับ บอลจะได้ยินเสียงว่า มัน พอเล่น กับคอร์ดแล้วมันจะมีเสียงก็ ลองซ้อมกับ bassline ที่เป็นเปิดซ้อมกับ metronome ทู โฟร์ นะครับ แล้วก็ ไม่ ทู โฟร์ ด้วยมาเช่น ก็คือเปิด backing track ก็จะตัวเราจะได้ยินเสียงอ่า คอร์ดเยอะๆอะไรเงี้ยครับ เสียงความสัมพันธ์ของคอร์ด ด้วยครับ วางวางไว้นี่นะ อาจจะไม่ดีเหมือนตอนไลฟ์สอนนะ เพราะว่าตอนนั้นมันอันนั้นมันต่อผ่าน sound card พอลองฟังดูนะ โอเค ปอนเห็นไหมว่า ตอนเล่นจริงๆครูแทบไม่ได้แบบ ยึด กับ สิ่งที่มัน ที่พูดทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเหมือนแบบ เป็นเรื่องของความรู้สึกณเวลานั้นว่าเฮ้ยเราได้ยินเสียงแบบเนี้ยแล้วเราก็ควรต้องเล่นแบบนี้อะไรอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่า โดยความเป็นจริงแล้วเนี่ย บอกว่าไงดีอะ ยิ่งไปเล่นกับคนจริงๆอะพอเราได้ยินเสียงแซกโซโฟนได้ยินเสียง กลองได้ยินเสียงกีตาร์เนี่ย เราจะยิ่งเปลี่ยนความรู้สึก ว่าเราต้อง walk แบบนี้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  บางทีมันอาจจะเป็น arpeggio ไปซะหมดเลยบางทีอาจจะเป็น scale tone ไปซะหมดเลย มันแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันมันมีหลักของที่มาที่ไปที่มาที่ไปนะครับอันนี้ยังไงเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเจอกัน ในคลาสปกติอันนี้คือ แค่ทำมาเพราะว่าปอนสงสัยเรื่องการบ้านที่ค้างไว้เนาะ โอเค งั้นเดี๋ยว เจอกัน บ๊ายบาย